สวัสดีกันด้วยนะฮะค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับหรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับเช่นเคยครับค่ำคืนนี้เราอยู่กับเพจคลังสยองนะครับ เป็นเรื่องราวของผู้มาจากเมืองมืดนะฮะทิ้งเรื่องราวไว้วันที่ 24 เดือน 4 2021 นะฮะ ชื่อเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้นะครับเป็นประสบการณ์ขนหัวลุก ของผู้มาจากเมืองมืดนะฮะชื่อเรื่องราวเนี่ย เป็นเกี่ยวกับ ห้องเก็บฟิล์มนะครับเรื่องหนังกลางแปลงอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันเรื่องราวเรื่องนี้จะมีความ สยองขวัญหรือว่าน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเชิญมารับชมรับฟังกันเลยฮะ ชื่อเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะเป็นชื่อเรื่องราว ห้องเก็บฟิล์มฮะย้อนกลับไปเมื่อ15ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุ10ขวบผมอาศัยอยู่กับตาและยาย ครอบครัวของเราไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่นัก บ้านของผมอยู่ติดกับบ้านของลุงเหน่ง ลุงเหน่งแกรับจ้างฉายหนังกลางแปลง ตามงานวัดต่างๆแกเคยบอกกับผมว่าแกรักอาชีพนี้มากช่วงวันหยุดผมจะไปเล่นกับลูกชายแกบ่อยๆลูกชายแกชื่อว่านนท์ครับ ผมกับนนท์เนี่ยสนิทกันมากนะฮะ ช่วงเย็นวันนั้นหลังกลับมาจากโรงเรียน ผมก็ไปเล่นกับนนท์ตามปกติเหมือนเช่นเคยฮะ วันนั้นลุงเหน่งไม่อยู่บ้านเพราะออกไปต่างจังหวัดนะ กว่าจะกลับก็คงดึกๆผมเล่นกับนนท์ไปได้สักพักนนท์ก็เอ่ยขึ้นมาว่า เราลองไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มกันไหม ผมก็ตอบว่าจะดีเหรอ ผมถาม เอาน่า มีอะไรจะให้ดูนนท์ตอบกลับมานะ ด้วยความเป็นเด็กผมก็ไม่คิดอะไรมากจึงเดินตามนนท์เข้าไปในห้องครับ เดี๋ยวจะบอกลักษณะของห้องนะห้องเก็บฟิล์มเนี่ย ห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าฮะไม่กว้างมากนัก หน้าต่างทุกบานถูกปิดตายด้วยไม้หน้าสามตอกตะปูนะฮะ พร้อมกับมีผ้ายันสีแดงปิดทับลงบนหน้าต่างทุกบานครับเหมือนขังอะไรบางอย่างไว้ด้านใน กลางห้องมีเครื่องฉายหนังขนาดใหญ่ตั้งอยู่ฮะและม้วนฟิล์มที่วางอยู่รอบๆห้องเป็นจำนวนมากนะครับ ผมยืนมองรอบๆห้องไปได้สักพัก ก็เหลือบไปเห็นเหมือนมีใครยืนหลบ อยู่หลังจอผ้าสีขาวฮะผมเริ่มใจไม่ดีฮะจึงรีบถามกับนนท์ว่า ในห้องนี้นอกจากเราสองคนแล้วไม่มีคนอื่นใช่ไหมนนท์ นนท์ตอบกลับมาว่าใช่ ก็มีแค่เราสองคนนี่แหละ ทำไมอ่ะ พอผมได้ยินคำนี้นะฮะ มันทำให้ผมขนลุกขึ้นมาทันทีฮะ แล้วสักพัก นนท์ก็พูดกลับมาว่า มา เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู พอพูดจบ นนท์ก็หยิบเศษฟิล์มที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วเอาไฟฉายส่องลงบนแผ่นฟิล์มชิ้นนั้นนะครับ สะท้อนลงบนจอผ้าสีขาว เป็นภาพออกมา และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ภาพที่สะท้อนออกมากลับเป็นเงาของชายแก่ยืนนิ่ง จ้องมาที่ผมและนนท์นะ ผมตกใจสุดขีดจึงรีบคว้ามือของนนท์เพื่อดึงออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะ สัมผัสแรกที่จับมือนนท์นะ มือของนนท์เย็นเฉียบไม่มีอาการตอบสนองอะไรเลยครับ ผมเห็นท่าไม่ดีจึงปล่อยมือของนนท์นะ แล้ววิ่งออกมาด้วยอาการสติแตกครับ พยายามร้องเรียกหาคนมาช่วย ประจวบเหมาะกับแม่ของนนท์ที่เพิ่งกลับมาจากจ่ายตลาดนะ เห็นผมวิ่งหน้าตาตื่นออกมาเลยถามว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วนนท์ล่ะ ไปไหน ผมตอบกลับไปว่า นนท์กับผมโดนผีหลอกที่ห้องเก็บฟิล์มครับคุณแม่ แม่ของนนท์เลยพูดว่า แล้วใครให้พวกเธอเข้าไปเล่นกันในนั้น ผมได้แต่ยืนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ได้พูดอะไรฮะ แล้วแม่ของนนท์ก็รีบวิ่งเข้าไปดูนนท์ในห้อง ผมได้แต่ยืนรออยู่ด้านนอกอะเพราะความกลัวนะฮะ สักพักแม่ของนนท์ก็เดินออกมาบอกกับผมว่า ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เธอกลับบ้านไปก่อนก็แล้วกัน หลังจากผมกลับมาที่บ้านนะ ด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะฮะ พอทานข้าวเสร็จก็เดินไปอาบน้ำที่หลังบ้านตามปกติ บรรยากาศในตอนนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุกครับ มันทำให้ผมย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวเมื่อตอนเย็นทันทีฮะ เอาน่าคงไม่มีอะไรหรอก ผมคิดในใจแบบนั้นนะฮะ ผมอาบน้ำไปได้สักพักครับ หูผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากด้านหลังห้องน้ำฮะ ผมจึงค่อยๆเดินไปชะโงกมองผ่านช่องลมของกำแพงห้องน้ำออกไปนะฮะ ด้วยความมืดจึงมองไม่เห็น หรือว่าเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นักนะครับ ผมเห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังก้มหาอะไรบางอย่าง ยิ่งจ้องมองก็ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ผมเริ่มชักไม่แน่ใจ จึงเผลอหลุดปากทักไปว่า นั่นใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ พอสิ้นเสียงของผมนะ ชายคนนั้นก็หยุดนิ่งครับ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ผมตกใจทันทีเพราะใบหน้าที่ผมเห็นนั้น เป็นคนคนเดียวกับคนที่ผมเจอในห้องเก็บฟิล์มเมื่อตอนเย็นนะฮะ ด้วยความตกใจครับ ผมวิ่งกระโจนออกมาจากห้องน้ำแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ รีบวิ่งตรงเข้าไปหาตากับยายทันทีครับ ด้วยอาการสั่นไปทั้งตัวฮะ ผมบอกกับตาและยายว่า มีใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หลังห้องน้ำบ้านเรา ตาของผมก็เลยเดินไปที่หลังห้องน้ำฮะ ยืนอยู่สักพักแล้วก็พูดประโยคสั้นๆว่า อย่ามายุ่งกับหลานของกู พอพูดจบตาก็เดินตรงเข้ามาหาผมแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอ็งขึ้นไปนอนกับยายก่อน เดี๋ยวตาจะอยู่ข้างล่างอีกสักพัก ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ จึงขึ้นไปบนบ้านกับยาย เพื่อจะเตรียมตัวเข้านอนนะ และพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า สิ่งแรกที่ยายให้ผมทำหลังจากขึ้นมาถึง คือให้ปิดหน้าต่างทุกบานให้สนิทนะแล้วรีบเข้ามุ้งนอนเลย แล้วยายยังบอกอีกว่าให้นอนให้ใกล้ยายมากที่สุด ผมจึงซุกตัวเข้าไปนอนกับยาย ยายกอดผมแน่นมากนะครับ ยายกระซิบเบาๆกับผมว่า ถ้าเห็นอะไรห้ามส่งเสียงเด็ดขาด พอผมนอนไปได้สักพัก ตาของผมก็เดินขึ้นมาพอดีฮะ แกเดินตรงเข้ามาที่มุ้งแล้วพูดว่า วันนี้ตาขอนอนกับเองวันหนึ่งนะ เป็นวันแรกที่ตาเข้ามานอนกับผม ตั้งแต่ผมเกิด ก็จะเห็นตากับยายนอนแยกกันตลอดนะ แล้วสักพักผมก็เคลิ้มหลับไปนะ เสียงตึก ตึก ตึก เอ๊ะ เสียงใครกัน ผมค่อยๆลืมตา พอได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินขึ้นมาตรงบันไดทางขึ้นบ้านครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นนั้น มันคือท่อนบนของชายแก่คนหนึ่งอะนั่นค่อยๆโผล่ขึ้นมา แววตาแดงก่ำเหลือกไปมาเหมือนอะไรบางอย่าง แล้วค่อยๆตรงเข้ามาทางผม ด้วยความตกใจฮะ ผมจึงพยายามดิ้นสุดแรง และร้องเรียกตากับยายฮะ แต่ร่างกายของผมเนี่ยมันไม่ตอบสนองอะไรเลยครับ เหมือนผมยิ่งดิ้นมากเท่าไหร่ ร่างกายมันก็ยิ่งชาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ผมเริ่มจะหมดแรงลงทุกทีฮะ ร่างของชายแก่นั้นนะก็ยิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ต้องตกใจอีกครั้งฮะเมื่อมีเสียงปริศนาดังขึ้น เฮ้ย พอสิ้นเสียงนั้นปรากฏชายร่างดำสูงใหญ่ อยู่ตรงประตูห้องฮะ ยืนชี้หน้าของชายแก่คนนั้นไม่ขยับไปไหนฮะ แล้วสักพักร่างของชายแก่คนนั้นค่อยๆจางหายไป แล้วผมก็เผลอหลับ พอรู้สึกตัวตื่นอีกทีก็เช้าซะแล้วฮะ พอตื่นนอนสักพัก ผมก็ลงไปข้างล่าง เห็นตากำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะฮะ พอตาเห็นผมเดินลงมา คำแรกที่ตาถามผมคือ เมื่อวานไปเล่นที่ไหนมา แล้วได้ไปเอาของอะไรใครเขามาหรือเปล่า เจ้าของเขามาตามถึงที่เลยนะ ผมจึงบอกกับตาว่า เมื่อวานนนท์มันชวนเข้าไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มมาครับ แต่ก็ไม่ได้ไปหยิบหรือเอาอะไรของใครมานะครับ ตา พอพูดจบตาของผมเดินไปหยิบรองเท้าคู่เมื่อวานที่ผมใส่มาให้ดูฮะ มันมีเศษอะไรบางอย่างติดมากับรองเท้าฮะ เนื่องจากเมื่อวานผมตกใจกลัวครับ จึงไม่ได้ทันสังเกตว่ามีอะไรติดมากับรองเท้าที่ใส่อยู่หรือเปล่า ตาบอกกับผมว่า นี่น่าจะเป็นเศษซากอาหารหรือเครื่องเซ่นอะไรบางอย่าง ที่วางอยู่กับพื้น แล้วดันไปเหยียบเข้า มันจึงติดมากับรองเท้าของผม วิญญาณหรืออะไรบางอย่างในห้องนั้น คงไม่พอใจจึงตามมาเอาคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น ตาของผมได้มีการทำพิธีขอขมาแก่ดวงวิญญาณดวงนั้นฮะ แล้วผมก็ไม่เคยเจอชายแก่คนนั้นอีกเลย และก็ไม่มีใครรู้ประวัติของห้องเก็บฟิล์มห้องนั้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาไม่นานนะ ลุงเหน่งแกก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะฮะ กิจการหนังกลางแปลงที่แกรักก็ถูกทิ้งร้าง ลูกหลานรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีใครมาสนใจฮะ เรื่องราวของหนังกลางแปลงก็ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลาครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะของห้องเก็บฟิล์มนะครับ โดยผู้มาจากเมืองมืดนะครับ ใครชอบเรื่องนี้นะฮะ ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละ1ไลค์นะครับ หรือว่าเป็นส่งกำลังใจโดยการเปย์ดาวให้ช่องคืนเล่าผีก็ได้นะครับ หรือไปติดตามฟังในช่อง YouTube นะฮะ ก็อาจจะมีเสียงหมานอนกรนหน่อยนะฮะ ขออภัย <laughs> ก็ห่างหายไปนานนะครับ คือทำงานนะฮะ สงกรานต์ก็ไปเล่นน้ำ แล้วก็ขายของ แล้วก็ทำงาน ทำงานในที่นี้คือขายของนะฮะ งานผมหยุดประมาณ 5-6 วันนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ใครชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดให้ดาวเป็นกำลังใจคืนเล่าผีนะฮะ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอให้โชคดีถูกหวยรางวัลที่1 สวัสดีครับ